ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไทยนะคะ กำลังรอรถอยู่ค่ะ รถยังไม่มานะคะ
St Francis of Assisi Church.
ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ซื้อแค่ของที่จำเป็นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นของที่มี่ได้มานะคะ ก็ซื้อมาเท่าที่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าของที่มี่ได้มามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนค่ะ เป็นเส้นขนมจีนแห้งนะคะ ที่เมืองไทยไม่เคยเห็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นขนมจีน เขาเขียนว่าวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเส้นขนมจีน มี่ถามเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นเส้นขนมจีน เดี๋ยวมี่จะลองทานดูนะคะว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ มี่ได้มา 4 ถุงค่ะเพื่อนๆ 1 ปอนด์กับ 89 p นะคะ เส้นขนมจีนแห้งค่ะ เส้นผัดไทยค่ะเพื่อนๆ จะเป็นเส้นผัดไทยนะคะ นี่ได้มา 2 ห่อค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะ 1 ปอนด์กับ 89 p เหมือนกันนะคะ ค่ะ จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ นี่อยู่ที่ราคาเดี๋ยวนะคะ ซอสหอยอยู่ที่ 2 ปอนด์กับอีก 99 p ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ ทิพรสค่ะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 2 ปอนด์กับ 49 p ค่ะ แล้วก็มาอันนี้เลยนะคะ อันนี้ของโปรดค่ะเพื่อนๆ จะเป็นปลาร้านะคะ มีซื้อมาของยี่ห้อพันท้ายค่ะ จริงๆ ยี่ห้อแซ่บไหมของไม้พิรมพรจะอร่อยกว่าตำส้มตำอร่อยกว่า แต่อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะทำแกงอ่อมแล้วก็อาหารอีสานอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่จะถ้าตำส้มตำมันจะมีกลิ่นคาวนิดๆนะคะ อันนี้ราคา 2 ปอนด์กับ 49p ค่ะ 2 ปอนด์ 49p แล้วก็อันนี้เป็นพริกเผานะคะ มี่จะเอามาทาขนมปังแล้วก็ทำต้มยำทานนะคะ อยู่ที่ 2 ปอนด์กับ 69p นะคะ ส่วนนี้จะเป็นโกกิแป้งโก 95p ค่ะเพื่อนๆ หมดแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะที่รับชมค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย